สงกรานต์รับชอบสาวหมวยน่ารักเซ็กซี่ รักใหม่แฮปปี้ ชมแอฟเลี้ยงน้องปีใหม่ดีมาก ซุปตาพาตะลุยนิกกี้ณฉัตรพาไปเปิดอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ เคลียร์ชัดที่แรก เปิดใจความรักจากปากสงกรานต์อัปเดตเรื่องราวชีวิต พาชมโบนันซ่าเล่นกับน้องสิงโต สงกรานต์พาไปดูโบนันซ่าเขาใหญ่ ไปดูม้าแคระของน้องปีใหม่ ลูกสาวชื่อไอ้จ้อย นิกกี้ น้องปีใหม่มาเล่นกับไอ้จ้อยบ้างไหม เล่น เวลามาเขาใหญ่ก็มาเล่น น้องปีใหม่เขาชอบสวนสัตว์มาก มาอยู่ที่นี่ได้ทั้งวัน นิกกี้ถามอีกว่าพี่ก็ดูติดลูก เห็นตอนพักถ่ายรายการ พี่ก็เฟซไทม์หาลูกตลอด สงกรานต์ใช่จะ10 ขวบแล้ว เร็วมาก เขาอ้อนพ่อไหม สงกรานต์แล้วแต่จังหวะ ส่วนมากจะออกแนวกวนพ่อ ถามว่า spoil ลูกไหม สงกรานต์ตอบว่า ไม่ถึงขนาดนั้น เขาเป็นเด็กน่ารักอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นเด็กงอแง แม่เขา train มาดีมาก พูดด้วยเหตุผลเลย เขาเข้าใจหมด พาไปเดินห้างก็ไม่เคยมีร้องขออะไรเลย คริสต์มาสผมถามเขาว่าอยากได้อะไร เขาบอกแล้วแต่ป๊าป๊าให้เลย ปีใหม่ได้หมด บอกงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อหนังสือเรียนให้ เขาบอกยกเว้นอันนี้แล้วกัน หัวเราะ โดยตอนหนึ่งสงกรานต์ตอบคำถามจากสองช้อย ให้เลือกชอบแบบไหน สาวหมวยหรือสาวคม สงกรานต์สาวหมวย น่ารักดีนะ นิกกี้ แต่บางคนก็ไม่หมวยนะ บางคนก็คม สงกรานต์หัวเราะ นิกกี้ 5 คนหมวยกี่คน สงกรานต์ 3 คน นิกกี้ ที่เหลือก็สลับฝรั่งบ้าง จีบก่อนหรือรอให้เขามาจีบ สงกรานต์จีบก่อน ยังไม่เคยมีใครเข้ามาจีบ ตั้งแต่มีแฟนมา ไม่เคยมีใครเข้ามาจีบก่อนเลย น่ารักหรือเซ็กซี่ สงกรานต์ชอบทั้งน่ารักบวกเซ็กซี่หน่อย ไม่ใช่แบบแต่งตัวโป๊ แต่มีจริตเซ็กซี่นิดหน่อยกำลังน่ารัก